ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุแย่งก็จะสลาดไป
พี่น้อง มวลมหาประชาชนครับ สำบายดีบ่น้อ สาวๆผู้ใดอยู่หนองฮีใหญ่ส่งเสียงทำไม ขี้คุยอีกแล้วขี้คุยอีกแล้ว มาเป็นกำลังใจพี่น้องเราครับ พี่น้องครับวันนี้ เรามาอำลาร่วมกันจนกว่าเราจะชนะใช่ไม่ใช่ มาเป็นกำลังใจพี่น้อง วันก่อนผมเห็นนายกนกแก้ว แกแถลงอำลา ความจริงเนี่ย แกจะแถลงตามที่ผมจะพูดเนี่ยพี่น้อง แต่เวลาที่แกแถลงน่ะมันน้อย ความจริงแกจะพูดอย่างนี้ พี่น้องประชาชนคะ ดิฉันอยู่ในตำแหน่งมาสองปีเก้าเดือนสองวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่มีความสุขเลยค่ะ ปีห้าสี่ ดิฉันได้สร้างผลงานให้น้ำท่วมอย่างมหาศาลที่สุดเลยค่ะ ที่จริงก็ท่วมไม่มากหรอกค่ะ แต่ว่ากันไปอย่างนั้นแหละทำให้ดิฉันเสียหาย ท่วมนิดนิดหน่อยหน่อยแค่รับโทรศัพท์ไม่ได้คือมิดคอค่ะ ผู้สื่อข่าวก็ถามดิฉันนะคะ ว่านายกจะแก้ได้ไหม ดิฉันก็บอกไปแล้วว่าดิฉันเอาอยู่ คนก็มาถามว่านายกไปไหนมา ดิฉันก็บอกว่าฉันเอาอยู่ ดิฉันก็มอบหมายไปแล้วค่ะให้คุณปอด คุณปอดเขาก็ต่อแพให้ คืออย่าว่าแต่ใครนั่งเลยแกนั่งก็ยังล่มเลยค่ะ ด้วยวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้แหละค่ะมีคนไปขนานนามให้ดิฉัน ซึ่งคนไปเสิร์ชใน Google แล้วเจอทันทีคือคำว่าอีโง่ค่ะ ไม่มีผู้นำคนไหนในโลก ที่จะ ขึ้นชื่อมีชื่อเสียงและคนค้นหาได้เหมือนอย่างดิฉันค่ะอีโง่ค่ะ เป็นสองปีเก้าเดือน สองวัน ที่ดิฉันภูมิใจที่สุดเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีที่ทุบทำลายสถิติทุกสถิติเลยค่ะโดยเฉพาะการโดดประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ไม่มีนายกคนไหนในโลกนี้ที่โดดประชุมสภามากเท่าดิฉันค่ะ แล้วพี่น้องคะ เชื่อไหมคะสองปีกว่า ไฟแรงเหลือเกิน นี่เป็นเพราะอานิสงส์หนองฮีใหญ่แท้ๆ สองปีกว่าดิฉันไปมาแล้วค่ะห้าสิบประเทศทั่วโลกค่ะ ที่ดิฉันภูมิใจที่สุด
ไม่ไม่โพเดียม
ได้ไหมอ่ะได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ก็ยังดังเออได้แล้วได้แล้ว ที่ภูมิใจที่สุดค่ะ ไปมาแล้วห้าสิบประเทศทั่วโลกที่ภูมิใจคืออะไรคะ คือมันเป็นเงินภาษีอากรของประชาชนตาดำๆค่ะ นี่ถ้าเป็นเงินเดือนนะคะอย่าว่าตะลาวเลยเขมรยังไม่เหยียบเลยค่ะ และเวลาไปต่างประเทศดิฉันก็ไม่ไปค้าขายขายของขายข้าวไม่ละค่ะไปช้อปปิ้ง ไปแต่งตัวเป็นพริตตี้ ผู้นำต่างประเทศก็จะถามว่า where you come from คุณมาจากประเทศไหนดิฉันก็ตอบว่า I come from election ดิฉันมาจากการเลือกตั้งค่ะ พี่น้องครับ เป็นความภูมิใจนะคะสองปีเก้าเดือนสองวันนะคะ ไม่เคยมีนายกคนไหนในประเทศนี้ที่ทำให้คนไทยแตกแยกกันได้มากเหมือนรัฐบาลเดียนเองค่ะ แน่นอนค่ะ ยึดหลักที่ว่าคนไทยร้าวฉานคืองานครอบครัวเราค่ะ ในยุคดิฉันเองมีเว็บหมิ่นประมาทในหลวงมากที่สุดค่ะ ในยุคดิฉันเองมีคนหมิ่นในหลวงซึ่งเป็นดวงใจของคนไทยมากที่สุดค่ะ เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่ฉันพูดจริง ดิฉันให้เสนาบดีคลองหลอดค่ะกระทรวงคลองหลอดไปอยู่เวทีเดียวกับไอ้ตั้งอาชีวะที่มันหมิ่นในหลวงค่ะ และดิฉันนี่แหละค่ะ ทำให้ประเทศไทยที่อยู่ดีๆรักกันอยู่แล้วจะมีสปป.ล้านนาขึ้นมาฝีมือเดียนเองค่ะ พี่น้องคะ สองปีเก้าเดือนสองวัน ไม่มีวันไหนที่ไม่มีความสุขเลย ดิฉัน กระชากลำดับการคอร์รัปชันของประเทศไทย เดิมลำดับการคอร์รัปชันของประเทศไทยอยู่ที่แปดสิบแปดของโลก แต่เมื่อดิฉันมาอยู่ในตำแหน่ง จากแปดสิบแปดดิฉันฉุดขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบสองจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทั่วประเทศทั่วโลกค่ะ นี่ถ้าให้ดิฉันอยู่ซะหน่อยนะคะ ดิฉันจะให้เราเป็นแชมป์คอร์รัปชันของโลกค่ะ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าดิฉันทำอย่างนั้นจริงๆโครงการรับจำนำข้าวค่ะได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วปปช.ส่งหนังสือเตือน ดิฉันไม่สนสตง.ส่งหนังสือเตือนดิฉันไม่สนเพราะดิฉันมาจาก การเลือกตั้งค่ะ ดิฉันทำให้ชาวนาผูกคอตายไปแล้วยี่สิบคน ดิฉันทำให้ประเทศชาติเสียหายจากจำนำข้าวสามแสนกว่าล้านบาท อันนี้ ถ้าไม่เรียกว่าผลงานดีมีคุณภาพแล้วจะเรียกว่าอะไรคะ พี่น้องคะ สองปีเก้าเดือนสองวัน เป็นสองปีเก้าเดือนที่มีความภูมิใจค่ะ มีคนกล่าวหาว่า นะ มีคนกล่าวหาพี่น้องเอาร่มมาเออร่มกลางเดี๋ยวจะไม่สบาย แต่ฝนตกแค่นี้เราสู้ไหมพี่น้อง สบายมากฮะอ่าสบายมากเลย นะ เรายังมีร่มเรายังมีเงามีที่พักอาศัยนะ เราดีแล้วครับพี่น้องครับเราจะสู้กันต่อนะส่งสัญญาณนกหวีดสู้ๆหน่อย พี่น้องมวลมหาประชาชนที่อยู่ทางบ้านครับ ท่านเห็นภาพนี้แล้ว อยากจะวิงวอนให้ท่าน ได้มาร่วมสู้กับพวกเรา เรา ฝนตกขนาดไหนแดดออกขนาดไหนเราไม่เคยพรั่นเราไม่เคยกลัวเพราะอะไรเพราะเราสู้เพื่อลูกเพื่อหลานของเราครับพี่น้องครับส่งสัญญาณนกหวีดดังๆให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ขออนุญาต นะบางคนบอกกูเรากูหลบฝนกูก็ลำบากอยู่แล้วมึงยังมาให้กูทำอนนทำนี่ สบายมากครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ นายกนกแก้ว ยังพูดต่อไปอีกว่า สองปีเก้าเดือนสองวัน ยังมีผลงานต่างๆ ที่คนกล่าวหา ดิฉันว่าเอ๊ะ เป็นคนรั่วคนเลอะอะไรหรือเปล่า ไม่ล่ะค่ะ ดิฉันเองชอบทำอะไรก็ชอบเร็วทำเร็ว สิ่งที่ชอบที่สุดเลยนะคะ ชอบอะไรคะ ชอบเลขสี่ค่ะ เลขสี่นี่ไม่รู้สี่อีสานหรือเปล่าพรบนิรโทษกรรม หรือเรียกว่าพรบลักหลับ ดิฉันก็ออกตอนตีสี่ค่ะ
ขออนุญาตอาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
เสื้อกันฝนนะครับพี่น้องที่ไม่มีเสื้อยกมือหน่อยครับ
ใครไม่มีเสื้อครับพี่น้องครับ
มีไหมมีไหม
เออมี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 บางคน
เดินมาข้างหน้าได้ไหมเดินมาได้ป่ะ
เดินมาข้างหน้าฮะ
แล้วทีมงานรีบส่งเลยนะครับเอามาเอามาด้านซ้ายบ้างครับด้านซ้ายเวทีวิ่งมาเลย
อ่า อ่า
วิ่งมาครับ
ท่านใดไม่มีเสื้อมาเลยเสื้อกันฝนมาเลยครับ
แบ่งแบ่งกันนะครับมีร่มก็เบียดเบียดกันนะ
อ่าใช่ใช่
ทำให้เรารักกันมากขึ้นนะอาจารย์
ครับครับ โอ้ดีจังเลยพี่ถนอม
ใครยังไม่มียกมือครับยกมืออ่าข้างหลังยังพอมีอยู่บ้างไม่เท่าไหร่แล้วครับส่งไปเลยครับส่งต่อไปครับ
อ่า
ไม่ต้องหวงได้แล้วแล้วส่งเพื่อเลยครับอย่าหวงของนะครับของมีเยอะครับเพียงพอ
อ่า
ฮะ เชิญอาจารย์จะต่อเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่น้องครับพี่น้องครับยังสู้อยู่นะ โอ้โหสุดยอดจริงๆหัวใจทองคำ อยากฝากภาพบรรยากาศนี้พี่น้องนี่นี่จางแล้วไม่มีแล้ว บรรยากาศนี้พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับต้องออกมารวมมวลมหาประชาชนเรา ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ อีกสองวันเท่านั้น ทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้วครับ ฟังรายละเอียดกำนันในค่ำคืนนี้พรบนิรโทษกรรมดิฉันก็ออกตอนตีสี่ค่ะ ย้ายคุณถวิล คุณถวิลนี่เปลี่ยนสีดิฉันจะจำแกไม่ลืมเลยค่ะตอนนี้แกเปลี่ยนนามสกุลเป็นถวิลเปลี่ยนนายกค่ะ ย้ายคุณถวิล เราก็ย้ายกันภายในเวลาแค่สี่วันเท่านั้นค่ะ ลงเอกสารสำคัญเราก็ลงวันที่สี่กันยาซึ่งเป็นวันอาทิตย์ค่ะ ถามว่าดิฉันทำได้ยังไงเพราะดิฉันมาจาก การเลือกตั้งค่ะ ไม่มีอะไรที่ดิฉันทำไม่ได้ พี่น้องประชาชนคะสองปีเก้าเดือนสองวันของดิฉัน ดิฉันไม่เคยสองมาตรฐานค่ะแต่ทำมาตรฐานเดียวกันให้มันต่างกันออกไปแค่นั้นเองค่ะ ประชาธิปัตย์ กู้เงินมาอย่างเก่งสามปีสี่ปีใช้หนี้ กระจอกค่ะ ดิฉันกู้แต่ละทีเนี่ยต้องใช้หนี้ถึงห้าสิบปีดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะ เสียดายค่ะที่สองสองล้านที่สองล้านล้านไม่ผ่าน ถ้าสองถ้าสองล้านล้านผ่านเนี่ยดิฉันยังมีโปรเจกต์ใหม่นำเสนอนะคะคือกู้ชาตินี้ใช้หนี้ชาติหน้านะคะ ดิฉันไม่เคยสองมาตรฐานตอนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเงินกู้สองล้านล้าน มันไม่ผ่านดิฉันก็บอกว่า ก็อยากให้ดูที่เจตนานะคะ อย่ามองการใช้ข้อกฎหมายมาเป็นข้อริดรอนหรือข้อตัดสินค่ะแปดเมษายนห้าเจ็ด ลุงกำนันสุเทพพูดถึงรัฐาธิปัตย์ ดิฉันก็บอกว่า วันนี้เราต้องยึดกฎหมายค่ะ ถ้าบ้านเมืองไม่มีกฎหมาย แล้วเราจะตอบต่างประเทศได้ยังไงคะ นี่แหละค่ะดิฉันไม่มีสองมาตรฐานแต่ดิฉันทำได้ทุกอย่างเพราะดิฉันมาจากการเลือกตั้งค่ะ พี่น้องคะ ตอนหาเสียงดิฉันจำได้ที่สนามรัชมังคลาฝนตกแบบนี้ ดิฉันรับปากกับพี่น้องประชาชน จะกระชากค่าครองชีพขึ้นมาและตอนนี้ดิฉันก็กระชากสำเร็จค่ะพี่น้องคะ มะนาวลูกสิบห้าบาทกินกันไปหรือยังคะ กินกันลงไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทข้าวแกงยี่สิบห้าตอนนี้ดิฉันกระชากขึ้นไปเป็นสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าสำเร็จหมดทุกร้านแล้วค่ะ มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งอยู่เชียงใหม่ ไม่ทำตามนโยบายกระชากค่าครองชีพให้ดิฉัน คือเขาขายก๋วยเตี๋ยวแค่สามบาท ดิฉันไม่พอใจมากวันนั้นไปที่หน้าร้านและดิฉันก็เลยทำขาแพงโชว์มาเลยค่ะ แล้วมวลมหาประชาชนเนี่ย ปราบยากจริงๆค่ะของลุงกำนันเนี่ยของลุงผู้ใหญ่เนี่ย แก๊สน้ำตาก็เอาไม่อยู่ วันก่อนหลวงปู่ไปสรสก็ถวายแก๊สน้ำตาท่าน แต่ก็ยังเอาไม่อยู่ ดิฉันก็เลยไม่เอาแก๊สน้ำตาแบบนี้ดิฉันใช้วิธีขึ้นราคาแก๊สหุงต้มแบบนี้น้ำตาทุกหลังจริงๆค่ะ พี่น้องคะสองปีเก้าเดือนสองวันไม่มีวันไหนที่ไม่มีความสุขเลยค่ะ และดิฉันได้สร้างสถิติค่ะที่มีคนมาขับไล่มากที่สุดในโลกค่ะ เกาหลีใต้เรือล่มนายกไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกัปตันไม่ได้เป็นญาติเป็นอะไรเลยลาออกคนอะไรหน้าบางบาง ดิฉันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยดิฉันจำได้ว่าคนมามากถึงหกล้านชิวๆค่ะ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะถวิลเปลี่ยนนายกละดิฉันไม่มาพูดอย่างนี้หรอกค่ะ แต่ดิฉันก็ได้สร้างสถิติใหม่นะคะปกติเล่นบอลเนี่ยสูสีมันต้องสองต่อหนึ่ง แต่มติศาลรัฐธรรมนูญค่ะดิฉันทำให้ขาดลอยเลยค่ะศาลรัฐธรรมนูญมีมติว่าฉันผิดเก้าต่อศูนย์ค่ะ ปปช มีมติว่าดิฉันผิด เจ็ดต่อศูนย์อีกแล้วค่ะ และดิฉันค่ะ ก็ได้ตายคาระบอบประชาธิปไตยอย่างที่ปรารถนาไว้ค่ะ แต่พี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงนะคะถึงแม้ว่าดิฉันจะตายไปแล้วดิฉันก็มีคนรับไม้ต่อค่ะชื่อคุณนิวัฒน์ธรรมโลงค่ะ ถามว่านิวัฒน์ธรรมโลงเป็นอะไรกับดิฉันไม่ทราบทราบแต่ว่าเป็นญาติห่างๆกับสุริยาหีบศพค่ะ ก็คงจะรับไม้ต่อค่ะ ยังไงดิฉันก็ไม่ไหนล่ะค่ะดิฉันจะอยู่ตรงนี้เพราะดิฉันมาจาก การเลือกตั้ง ในที่สุดก็ได้ตายสมใจจริงๆครับพี่น้องประชาชนครับ และความสำเร็จครั้งนี้ คือความสำเร็จของมวลมหาประชาชนผู้มีหัวใจทองคำทุกท่านและวิงวอนพี่น้องที่ไม่ได้ออกมาพี่น้องอีสานบ้านเฮาออกมาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ปักใต้บ้านเรายังเข้มแข็งอยู่ใจไหม ร้อยที่สุดพี่น้องปักใต้ร้อยที่สุด ร้อยร้อย ผมรู้สึกรักพี่น้องปักใต้อย่างแรง พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครยังมั่นคงอยู่ใช่ไหม ทางเหนือเจ้าต้องมาช่วยกันนะเจ้า ยังขาดอยู่กำลังหลักคือสามสี่เหล่าทัพโดยเฉพาะทหารเรือครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนไม่ได้เรียกร้องให้ท่านปฏิวัติเพราะนั่นไม่ใช่ทางออก เพียงแต่ท่านประกาศว่าเรายืนเคียงข้างมวลมหาประชาชน มวลมหาประชาชนอยากจะฟังเสียงว่าแม่สาวแก้มเรือทหารเรือมาแล้ว เราอยากฟังแค่นี้ครับ ว่าทหารเรือมาแล้วครับ มาเถอะครับ พี่น้องทหารอากาศต่อไปจะไม่ขาดรักนะครับทัพบกทัพเรือตำรวจเขาอวดเรื่องแฟนนักหนา ทำไมน้อลูกทัพฟ้า จึงหาแฟนได้ยากเย็น ต่อไปทหารอากาศหาแฟนไม่ยากเย็นมาที่หาสาวๆมวลมหาประชาชนได้เลยครับ ทหารบก ท่านประยุทธ์ต้องแถลงการต้องประกาศตัวแล้วว่าอยู่เคียงข้างมวลมหาประชาชน ไม่ต้องปฏิวัติ ไอ้ที่ว่าลืม ลืมทหารเดินดิน ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี ลืมเจ้าลืมรถเจียมสี ลืมสิบตรีคนนี้เสียแล้วนางเราจะไม่ลืมท่านเลย พี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนพี่น้องตำรวจทั้งหลายหากทางการไม่เรียกตัวพี่กลับ มีเสียมสงบมีจอบสงาบจะทางให้ราบระบอบทักษิณ ต้องมาช่วยกันแบบนี้ มาเถอะครับมวลมหาประชาชนพี่น้องอีสานมันเฮ้าต้องออกมาครับใครไม่มีแฟนมาหาแฟนที่นี่ สาวๆที่นี่สวยๆทั้งนั้น เพราะผู้หญิงวันนี้ครับเขาบอกว่าผู้หญิงวันนี้เนี่ยนะแฟนก็ต้องหา ขาก็ต้องเรียว หน้าต้องไม่เหี่ยว นมนิดเดียวก็ไม่ได้ ไม่กี่พรุ่งนี้แล้วครับไม่กี่ชั่วโมงแล้วเราจะนับความสำเร็จนะพี่น้องที่เคารพรักครับท่านมหาตมะคานธีเคยกล่าวเอาไว้ว่า จงใช้ชีวิตราวกับว่าคุณจะตายในวันพรุ่งนี้จงเรียนรู้ราวกับว่าคุณจะมีชีวิตอยู่ตลอดกาล เราไม่รู้ ว่าวันเวลาที่เราใช้ชีวิตมากับวันเวลาที่เหลืออยู่ อะไรมันมากกว่ากัน แต่จงทำวันนี้ให้ดีทำวันนี้เพื่อลูกเพื่อหลานของเราครับพี่น้องครับใครไม่ออกมากรุณาออกมาเป็นส่วนหนึ่งของมวลมหาประชาชนครับ สุดท้าย สภาพนายกนกแก้ว ตอนนี้เหมือนสาวจันกั้งโกบ กั้งโกบอีสานนี่จังสี่ครับพี่น้องครับมันมองไม่ชัดต้องกั้งโกบ คนในรัฐบาลเขาหลอกใช้ขึ้นมาในตำแหน่งคุณจะรู้ว่าเมื่อคุณไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีอำนาจแล้วคุณจะรู้ว่านรกนั้นมีจริง สาวจันกั้งโกบมอบให้นายกนกแก้วครับพี่น้องสนุกด้วยกันไม่มีฝนแล้วครับ อ่ะมือมือมือ ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเห็นสาวจันนางซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมลืมหลักกายสาวจันเชยชม หมดสิ้นความหมายแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันคร่ำครวญตกลมเขาเบื่อเขาจมหนีไปไม่ลาย่ามเขาป่านี้นั่นนะโอ้นอสาวจันเจ้าข้างโกบซองให้เขาร้องจนเบิดทุกท่า ทุกท้ายทุกท่าทุกท่าเรือกินเป็นที่หลีไอ้คนหวังดีเคยเตือนเคยห้ามสาวจันเคยงามเจ้าเวททีเขากินแล้วหนีข้างโกบพ่อวอ พ่อวอเอ้ยพ่อวอพ่อวอคงเสา จังแม่นสมหัวอกเจ้าตรมสมใจเจ้าเดโอ้เจ้าเพสมใจอายโอ้เจ้าเพสมใจอาย พอใจ หรือยังสาวจัน หรือฝันเป็นชายคนใหม่ โหยหวนชวนให้สงสาร เข้าบ้านน้องนับวันจะใหญ่ ไอเห็นเขาแห่งคิดสั่ง นอนนั่งเจ้ากับมองหัวใจจังว่าภัยกันลาที่ขันอาสารับเปลี่ยนคนเก่าสาวอันเอ้ยใจนี่บ่อยากเฝ้า อยากเฝ้าเอ้ยอยากเฝ้าอยากเฝ้าเออเสาแม่นมุมมองไม่อยากสำรองเพราะน้องคนเก่งก็นอนร้องเพลงหัวใจช้ำคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ อ้าวขอเสียงหน่อยแล้ว หวานนาชายคนใหม่ โหยหวนชวนให้สงสาร เฝ้าบ้านท้องนับวันจะใหญ่ ใครเห็นเขากะแห่งคิดสั่ง นั่งเจ้ากับมองหัวใจจังว่าไผ กันลาที่ขันอาสารับเปลี่ยนคนเก่าสาวจันไอ้ไอ้นี่บ่อยากเฝ้า อยากเฝ้าเอ้ยอยากเฝ้าอยากเฝ้าให้เจอเสา รุ่นน้อง น้องก็น้องกดเก่งก็น้องร้องเพลงเดี๋ยวซ้ำก็นอนร้องเพลงหัวใจช้ำ หัวใจช้ำ โอ้โหอยากดูลีลาพี่บองพี่บองครับ สู้ครับพี่น้องมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับสวัสดีครับ
ตบมือให้กับสมชายหนองฮี
วงเล็บใหญ่
พี่สมชายครับ ตอนนี้นายกยิ่งลักษณ์ตกงานแล้ว
ครับ
ชวนไปนอนเล่นอยู่ที่หนองฮีใหญ่กับพี่สักคนเถอะ
ไม่เหมาะแล้วครับเพราะยิ่งลักษณ์เขาหนองฮีน้อยครับ
ขอบคุณครับปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับ